อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
นัดชี้ชะตา แมนซิตี้ เปิดรังดวลกับเรอัลมาดริด นักเตะใครเจ๋งกว่ากัน ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบตัดเชือกเลกสอง เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเปิดรังรับมือราชาชุดขาวเรอัลมาดริด โดยที่ทั้งสองทีมยังต้องการชัยชนะทั้งคู่ และตัวผู้เล่นจะพร้อมแค่ไหนต้องมาวัดกัน ศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบตัดเชือกเลกสองคืนวันพฤหัสที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้เวลา สองนาฬิกา ถือเป็นศึกแห่งการชิงชัย เพื่อหวังเข้ารอบชิงชนะเลิศในรายการแชมเปี้ยนส์ลีก เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดรังรับมือกับราชาชุดขาวเรอัลมาดริด ที่ทั้งคู่เสมอกันมาในนัดที่แล้ว และมานัดนี้ใครจะเป็นทีมที่ได้เปรียบเรื่องขุมกำลังผู้เล่น งานนี้ต้องมาวัดกันหน่อย ซึ่งเกมนี้ทั้งสองทีมต่างก็หวังจะคว้าชัยชนะด้วยกันทั้งคู่ ต้องมาดูกันว่าทั้งคู่มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน เจ้าถิ่นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำผลงานได้ดีมาโดยตลอด ไม่แพ้ใครมา สิบหก นัดติดในทุกรายการ งานนี้ทีมต้องการเดินหน้าคว้าชัยชนะให้ได้เช่นเดิม เพื่อหวังทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้รายการนี้ ส่วนเหล่านักเตะล้วนแต่ตั้งความหวังไว้อย่างสูงเพื่อเข้ารอบชิง เพื่อคว้าแชมป์รายการนี้ให้กับสโมสรให้ได้ หากวัดกันพลพรรคนักเตะในทีมแน่นอนว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของทีมยังคงมอบหมายให้ในด่านมือหนึ่งยังคงเป็นเอเดอร์สันโมเรเอสเช่นเดิม กองหลังคงใช้รูเบนดิอาสและมานูเอลอาคานจียืนเป็นตัวหลักในแผงเซนเตอร์ โดยมีคลายวอลเกอร์และจอห์นสโตนคอยขึ้นเกมบุกจากหลังไปหน้า ในส่วนของกองกลางน่าจะใช้โรดี้เป็นตัวตัดเกมและคุมจังหวะทีมในแดนกลาง โดยมีอินคายโกโดกัน เบร์นาโดซิลวา และเควินเดอบรอยคอยสร้างความปั่นป่วนและขึ้นเกมบุกในแผงแดนกลาง อีกทั้งยังมีริยาดมาเรสที่ลงมาช่วยเปลี่ยนจังหวะทีมได้อีกต่างหาก หากทีมต้องการเกมบุกที่หลากหลายมากขึ้น ส่วนกองหน้าคงต้องหวังพึ่งความเฉียบขาดของแจ็คกิลีดและเออร์ลิงฮาแลนด์ที่พร้อมลงมาระเบิดตะข่ายคู่แข่ง อีกทั้งยังมีสำรองอย่างอูเรียนอาวาเรสที่สามารถช่วยสร้างความอันตรายในแดนสุดท้ายได้อีกคนที่ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กัน ส่วนด้านทีมเยือนทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้ แม้จะชนะมาในนัดล่าสุด แต่ก็ชนะแบบหืดจับ หนึ่งศูนย์ ที่พบกับเกตาเฟ่ ส่วนการมาเจอกับคู่แข่งที่กระหายชัยชนะ และการมาเยือนถิ่นของพวกเขา ครั้งนี้ทีมต้องทำงานกันอย่างหนัก และต้องพิสูจน์ฝีมือว่าดีพอจะทะลุเข้าสู่รอบชิงได้หรือไม่ โดยที่ทางนักเตะในทีมแน่นอนว่า คาร์โล ชลยังต้องใช้ผู้รักษาประตูอย่างติโบกูตัวเป็นมือหนึ่ง ส่วนกองหลังของทีมคงไม่พลาดใช้เดนิกาบาคาว และอันโตนิโอ รูดิเกอร์ยืนเป็นตัวหลักในแผงหลัง โดยมีสองผู้เล่นอย่างดาวิดอาลาบา และเอดูอาโดคามาวิก้า คอยขึ้นเกมจากหลังไปหน้า ส่วนของแดนกลาง น่าจะหวังพึ่งความสามารถของเฟเดริโก บาเบเดเป็นตัวคอยตัดเกมแดนกลาง และให้โทนี่โครสกับดูกาโมริตคอยสร้างสรรค์โอกาสเกมบุกให้กับทีม อีกทั้งยังมีโรดิโกโกเอสที่สามารถเปลี่ยนเกมบุกแดนกลางได้ดีอีกด้วย ด้านหน้าคงฝากความหวังไว้กับคาริมเบเซม่าและวินิซิอุสจูเนียร์ที่จะคอย support ประตูให้กับทีมอยู่ตลอด แต่งานนี้จะทำได้ตามความหวังของแฟนบอลได้หรือไม่ต้องวัดกัน เป๊ปมองชัยชนะดีต่อใจ พักน้อยก็ยังฟื้นเร็ว เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้พยายามมองในแง่บวก เรื่องเวลาฟื้นตัวก่อนแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองนัดที่สองที่จะพบกับเรอัลมาดริด ต่อให้พักน้อยกว่าคู่แข่งหนึ่งวันก็ไม่ใช่ปัญหา ขอแค่แมตช์สุดสัปดาห์ ปราบเอเวอร์ตัน เพราะมองว่าชัยชนะคือยาชูกำลัง มาดริดเล่นลาลิก้าสเปนวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภา ปักหลักซานติอาโกบาร์บิวพบกับเคตาเฟ่ ผิดกับแมนซิตี้ที่เตะวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เยือนกูดิสันพาร์ค นั่นหมายความว่าแมนซิตี้จะเสียเปรียบเรื่องเวลาพักฟื้นเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ในความเห็นของเป๊ปนั้น มันเป็นเรื่องขี้ประติ๋ว เพราะขอแค่ปล้น สาม แต้มออกจากเมอร์ซี่ไซด์ รักษาตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างมั่นใจ ใจมันก็จะฟูเอง เมื่อมีทัศนคติดี ร่างกายก็ดีตาม ผมค่อนข้างมั่นใจมากๆว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต้องช่วยสโมสรสมาชิกให้ทำผลงานดีบนเวทียุโรป พวกเขาไม่ต้องการสร้างความยุ่งยากในปฏิทินการแข่งขันอยู่แล้ว คุณแค่ต้องปรับตัว ดังนั้นเรื่องไหนที่ผมสามารถทำได้บ้าง การเล่นวันอาทิตย์พบกับเอเวอร์ตัน ทำให้มีเวลาฟื้นฟูเพิ่มหนึ่งวัน แต่น้อยลงหากมองถึงนัดต่อไปที่พบกับมาดริด เทียบเอากรณีแบบที่เป็นอยู่ ได้เรียกความกระปรี้กระเปร่าสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพิ่ม อย่างไหนมันดีกว่ากัน เอาจริงๆ แค่เราชนะเกมก่อนหน้าที่จะลงสนามนัดถัดไป มันก็ช่วยให้รู้สึกดีแล้ว เพราะเมื่อไหร่ก็ตาม คุณคิดว่าตัวเองหมดแรง และไม่สามารถเค้นผลงานมากกว่านี้อีก มันก็เกิดได้ว่าเหนื่อยล้าเพราะนั่นปกติ แต่ในเวลาเดียวกัน หากคุณเล่นอย่างมีแรงปรารถนา มันสามารถงัดก๊อกสองออกมาได้อีก แมนซิตี้เครื่องร้อนสุดขีดไร้พ่ายทุกรายการต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด นัด นัดสุดท้ายที่แพ้สเปอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ก็ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบส ม ไคลวอลเกอร์กองหลังทีมชาติอังกฤษบอกปัดข้อเสนอจากต่างแดนเพื่ออยู่ต้นสังกัดแมนซิตี้ต่อไปจนครบสัญญากลางปีหน้า เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าวอลเกอร์ไม่มีแผนและไม่มีความตั้งใจที่จะบอกลาต้นสังกัดแมนซิตี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หรือก่อนหมดสัญญาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหนึ่งปี วอลเกอร์ต้องการอยู่กับแมนซิตี้จนครบสัญญาแม้ช่วงซัมเมอร์นี้คาดว่าจะได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสรหนึ่งในนั้นคาดว่าจะมีเอซีมิลานที่อยากได้แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษไปเสริมแนวรับ แมนซิตี้ยังไม่มีแผนการใดๆที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับวอลเกอร์แทนที่สัญญาปัจจุบันที่รับค่าเหนื่อยอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และมีอายุจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ หลังจากฤดูกาลนี้กองหลังวัย สามสิบสอง ไม่สามารถยึดตัวจริงในทีมของเป๊ปได้อย่างสม่ำเสมอ ทางนี้วอลเกอร์ไม่ปิดบังความปรารถนาที่อยากกลับไปเล่นกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสโมสรแรกที่แจ้งเกิดในฐานะนักเตะเยาวชนเขาจึงต้องทำให้ตัวเองหมดสัญญากับแมนซิตี้เพื่อที่จะมีโอกาสนั้น แลมพาร์ดปลื้มลาฮีมซัดสองแม้ไม่ชนะฟอเรสต์ ทั้งแลมพาร์ดกุนซือชั่วคราวของเชลซีกล่าวยกย่องราฮีมสเตอร์ลิงปีกทีมชาติอังกฤษที่กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งด้วยการยิงสองประตูใส่ท็อตติงแฮมฟอเรสต์ แม้ไม่อาจช่วยทีมคว้าชัยได้จบที่ผลเสมอ สองสอง ก็ตามสเตอร์ลิงถูกโยกไปเล่นในหลายตำแหน่งตลอดช่วงที่ผ่านมา ทั้งหัวหอกตัวเป้า ฟอลไนยืนเป็นหน้าคู่สองกองหน้าซึ่งดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ไม่สามารถสร้างผลงานได้ทั้งหมด จนช่วงหลังแลมพาร์ดวางสเตอร์ลิงลงตำแหน่งริมเส้นอีกครั้งซึ่งอดีตดาวเตะแมนซิตี้ก็โชว์ของได้ทันทีล่าสุดกดสองประตูใส่ฟอเรสต์จนทำให้ซีซั่นนี้ยิงไปแล้ว เก้า เม็ด แม้ยังห่างจากผลงาน top peak ที่ยิงให้แมนซิตี้ สามสิบเอ็ด ประตูแต่เท่านี้สเตอร์ลิงก็รับคำชื่นชม จากเจ้านายแล้ว มันสำคัญมากราฮีมเป็นนักเตะที่มีเครดิตดีแต่ไหนแต่ไรมาที่เขาเคยเป็นตัวจบสกอร์ที่สม่ำเสมอทั้งกับทีมสโมสรและทีมชาติ เพราะมีความสุขกับเขานี่คือสิ่งที่เราต้องการจากพื้นที่สุดท้ายของสนามคุณต้องเอาชนะเกมให้ได้เมื่อคุณครองบอลได้ถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณต้องการนักฆ่าในสนาม ได้ผลที่เด็ดสร้างความภาคภูมิใจนี่คือสิ่งที่คุณต้องการเห็นอยู่ตลอดเวลาและมันกำลังเกิดขึ้นกับแมนซิตี้ โอเลกุนนาร์ โซชาอดีตนักเตะและอดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันเขาเคยร้องขอให้ทีมเซ็นสัญญากับเออร์ลิงฮาแลนด์มาร่วมงานด้วยในสมัยที่ลงเล่นกับโมแต่ได้รับการหมางเมินจากสโมสร ฮาแลนด์วัย ยี่สิบสอง สร้างสถิติใหม่ในการเป็นดาวยิงสูงสุดของพรีเมียร์ลีกด้วยการทำไปแล้ว สามสิบห้า ประตู โดยเขาลงเล่นในระดับอาชีพในบ้านเกิดกับโมในปี สองพันสิบเจ็ด และใช้เวลาเพียง สอง ปีในการสร้างชื่อเสียงไปทั่วยุโรป เมื่อเขาย้ายมาเล่นกับเรดบูลซาบวก ก่อนจะตามมาด้วยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และล่าสุดกับแมนซิตี้ โดยโซชาที่รับงานคุมโมมาก่อนระบุ เขาได้แจ้งไปยังแมนยูไนเต็ดเพื่อเซ็นสัญญากับฮาแลนด์แล้ว ผมติดต่อไปยังแมนยูไนเต็ด เพราะว่าโมมีกองหน้าพรสวรรค์สูงอยู่ในทีม กองหน้าที่ควรมีในทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่พวกเขาไม่ยอมฟังผมเลย มันน่าเสียดาย มันคือราคา สี่ ล้านปอนด์ ผมแจ้งเข้าไปแบบนั้น แต่พวกเขาไม่เคยสนใจจะเซ็นสัญญาเลยในราคา สี่ ล้าน แล้วมาดูตอนนี้สิ ฮาแลนด์เป็นยังไง เขาเก่งเกินไปมากแล้ว ทางนี้โซชาวัย ห้าสิบ นับตั้งแต่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังคงว่างงาน และยังมองหาโอกาสที่เหมาะสมในการกลับมารับงานคุมทีมระดับสโมสรอีกครั้ง